ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลกับผมฟีรัศนนท์นอสุวรรณครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงนะฮะรวมถึงประเด็นร้อนๆนะครับวันนี้นั้นมีข่าวเรื่องอะไรบ้างติดตามเลยดีกว่าครับผมในช่วงของบันเทิงออนสเตจไปกันเลยครับ ขึ้นศักราชใหม่มาก็เปิดโปรเจกต์ธุรกิจกันเลยทีเดียวครับสำหรับนักแสดงหนุ่มชื่อดังผู้จัดไฟแรงอย่างเซ้นต์ ศุภพงษ์ที่ปักหมุดจัดอีเวนต์เปิดตัวแบรนด์ดูแลสุขภาพ ตอบโจทย์ระบบย่อยอาหารครับท่ามกลางแฟนๆนั้น มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม พร้อมๆกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์หนุ่มคู่จิ้นสุดปัง อย่างบิลลี่ภัทรชนนท์และก็เบบธนทัศน์จากเรื่องลางสังหรณ์นั่นเอง โดยทั้งสองหนุ่มพรีเซนเตอร์นั้นนะฮะบิลลี่และก็เบบเปิดใจว่าทั้งดีใจและก็ตื่นเต้น เพราะว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้นทั้งคู่ได้พิสูจน์ด้วยตนเอง เหมือนเติบโตมาด้วยกัน วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆ ขณะที่หนุ่มเซนนั้นเล่าว่าอยู่กับโปรเจกต์นี้นานนับปีก่อนจะเปิดตัว พอถามถึงเรื่องลงทุนนั้น เจ้าตัวก็บอกว่าก็หลัก10 ล้านกลางๆเลยทีเดียว
ซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวเป็นไฟท็อกซี่ครับซึ่งไฟท็อกซี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของดีท็อกเอง ในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองครับผม
หลักสิบกลางๆหรือว่ายังไงฮะ
ประมาณนั้นครับประมาณเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงใช่ครับ
เพราะว่าแบบตัว
คือเราคุยกันครั้งที่แล้วขนหน้าแข้งร่วงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้รู้สึกเหมือนผมเริ่มบาง
อ้าว
<laughs> ผมเริ่มบาง นะฮะ
โอ้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ ได้ทางเซนต์แล้วก็ทางพีระมิดให้มาเป็นครอบครัว
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่เซนต์บอกครับเราคือคนคุ้นเคยกันที่เราอยู่กันมานานเนี้ยแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆซึ่งมันคือปัญหาที่พวกเราได้เกิดขึ้นจริงๆ
ใช่
นี่ก็ตื่นเต้นมากมาพี่แฟนคลับมาเยอะมากจริงตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ
เชื่อว่าตื่นเต้นนี่สั่นไปหมดเลย
ตื่นเต้นนะซัน
สั่นไปหมดเลย
ปกติจะพูดเยอะ
ไม่คิดว่าคนเยอะขนาดนี้
นะฮะ
เรียกได้ว่าฟีเวอร์อย่างมากนะฮะสำหรับการปรากฏตัวแบบลานสยามสแควร์แตกจริงๆ ของ 2 หนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เป็นกระแสตอนนี้อย่างคัลแลนและก็พี่จองที่ปักหมุดออกงานอีเวนต์แรกของแบรนด์ความงามชื่อดัง ซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมานั่นเองครับ แน่นอนว่าบรรยากาศบริเวณงานนั้นนะฮะก็เนืองแน่นไปด้วยเหล่าแฟนๆใจฟูที่เป็นชื่อด้อมและก็ที่ฮิวใจแฟนๆกันนั้นก็คงเป็นการ service ผู้ร่วมงานกับการเดินไปทำกิจกรรมแจกลายเซ็นแฟนๆโดยรอบๆงานนั่นเองครับซึ่งจากที่ทีมข่าวคมบันเทิงของเรานั้นนะฮะได้สอบถามหลายคนเนี่ยนะครับมาจากต่างจังหวัดฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคัลแลนและก็พี่จอง ซึ่งหลายคนนั้นนะฮะได้เจอทั้งคู่แบบใกล้ชิดแถมได้ลายเซ็นอีกด้วย ถามว่าลายเซ็นที่ได้มานั้นเอาไปทำอะไร พวกเขาบอกครับว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก พอถามว่าที่ประทับใจนั้นเป็นเรื่องอะไร พวกเขาบอกครับว่าเพราะความน่ารักเป็นคนที่มีทัศนคติดี แถมยังพาไปเที่ยวเมืองไทยด้วยทำให้ตนเองนั้นอยากเดินเที่ยวตาม และก็ฝากบอกไปถึงคัลแลนและก็พี่จองครับว่าจะ support ต่อไปเรื่อยๆ สำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาเปิดใจสาวเฌอเอมครับผมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามนะฮะจากเวทีมิสแกรนด์ครับที่ล่าสุดนะฮะหลายคนนั้นจับตามองว่าเอ๊ะทั้งคู่นั้นรวมถึงณวัฒน์นั้นนะฮะทั้งคู่ได้เคลียร์ใจหรือยังครับเฌอเอมตอบว่าแบบนี้ฮะ
อย่างเอมกับพี่ณวัฒน์เนี่ยหลายคนก็จะชอบคิดว่าเราอะยังทะเลาะกันอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงก็คือเราไม่ได้โกรธกันมานานมากแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่าเขาเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เอ็มรักแล้วก็เคารพมากๆอย่างพ่อแม่ของเราเองอ่ะบางทีเราก็ยังมีเรื่องที่ทะเลาะแล้วก็ไม่เข้าใจกันมันไม่แปลกที่มันจะเกิดขึ้นกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจริงๆหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นคนในองค์กรแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราพยายามที่จะกลับมาอยู่ในที่เดียวกันนะคะแล้วก็ทำให้สถานที่นั้นมันดียิ่งขึ้นก็คือองค์กร Miss Grand Thailand แล้วก็รวมไปถึง Miss Grand ลำพูนลำปางค่ะ
มาต่อเลยดีกว่านะฮะในช่วงของเวทีคนบันเทิงครับที่หลายคนจับตามองกับหนุ่มคนนี้นั่นก็คือหนุ่มก๊อตคณิศรครับที่หลายคนมองครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นั้นนะฮะหนุ่มคนนี้จะหวนกลับมาเล่นซีรีส์วายกันอีกบ้างล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจกับทีมข่าวคนบันเทิงของเราครับว่าในปีนี้ได้ชมกันแน่นอนจ้า
จริง ๆ ก็บอกว่า มีอยู่เรื่องหนึ่งครับผมใช่อยู่เรื่องหนึ่งก็เป็นซีรีส์วายที่เรารู้สึกว่าเราอ่านบทแล้วรู้สึกเฮ้ยเราชอบ ใช่แล้วเรารู้สึกว่าแบบเป็นบทที่มีความสำคัญอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันน่าจะเป็นวายอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราจะท้าทายตัวเอง ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราก็แบบก็คงทำเต็มที่ครับ
มารอชมกัน
ใช่ใช่
และก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะฝากไว้ด้วยครับผมกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 นะฮะที่กลับมาแล้วครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการเปิดโหวตเสนอรายชื่อกับในส่วนของแคนดิเดตทั้งหมดนะฮะคนไหนรักใครชอบใครก็สามารถโหวตกันได้นะครับผมผ่านทางหน้าจอเว็บไซต์คมชัดลึกนะฮะก่อนจากกันไปครับผมขอบคุณไปด้วยกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคมชัดลึกอวอร์ดครับก็ปีนี้จะกลับมาแล้วนะครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานของผู้จัดแล้วก็นักแสดงไทยทุกท่านที่ตั้งใจทำงานมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ขอฝากละครจากปี 66 ของผมด้วยนะครับละครแคนนะครับค่ายพี่แอนทองประสมนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากเลยครับ